สวัสดีนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องมินจูน Style วันนี้นะคะมาอยู่กับจูนคนเดียวไม่ต้องแปลกใจนะคะตากล้องของเรานะคะ คือคุณมินนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจูนก็จะมาตามคอมเมนต์นะคะ ก็คือว่ามีน้องนะคะมาคอมเมนต์นะคะว่าให้รีวิวน้องหมาที่ซื้อมาใหม่หน่อยโอเค วันนี้จูนจัดให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกที่จูนซื้อมาและรู้สึกว่าปัญหามันเยอะมากมายเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจูนจะต้องบอกก่อนนะคะ ว่าจูนซื้อน้องมาวันนั้นนะคะ จูนไม่ได้ปรึกษามินเลยจูนเคยซื้อหมามานะคะ ตั้งแต่เกิดมา 3 ตัวนะคะ ตัวแรกคือไอชาบูนั่นเองนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือบาร์บี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือชิมอนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าน้องหมาตัวใหม่ชื่ออะไรนะคะ ชื่อว่าชิมอนนั่นเองนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันแบบละเอียดเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนอ่ะตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะคะ ตอนที่จูนไปซื้อนะคะ ตอนนั้นจูนก็ไม่ได้ปรึกษามิน จูนเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องหมาเยอะนะคะ แบบมินจะรู้เยอะกว่าจูนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ปรึกษาก็ซื้อเซอร์ไพรส์นะคะ ใครก็ที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ ไปดูได้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่จูนเซอร์ไพรส์มินไป พอจูนซื้อเสร็จนะคะ จูนซื้อในราคา 2,300 บาทนะคะ เพราะว่าน้องเป็นพันธุ์ผสมนะคะ ไม่ใช่พันธุ์แท้นะคะ ก็คือเขาอ่ะแนะนำจูนคือตอนแบบจ่ายตังค์เสร็จและอะไรประมาณนี้เขาก็แนะนำว่าเฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวให้น้องอ่ะกินนมไปก่อนนะ จูนก็อ๋อเข้าใจอยู่แล้วปกติก็ต้องให้กินนมอยู่แล้ว แต่เป็นนมงัวแดงหวานนะ จูนก็แบบเฮ้ยไม่เคยนะ แบบว่าตอนที่แบบว่ามาเลี้ยงหมาจริงจังก็ไม่เคยให้นมงัวแดงรสหวานนะซึ่งจูนไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเพราะปกติก็ให้แต่นมแพะจูนก็แบบบอกว่าอ๋อที่บ้านให้นมแพะค่ะอะไรเงี้ยปกติให้แต่นมแพะเขาก็แบบก็ดีสินมแพะก็ดีสิแต่มันแพงอ่ะจูนก็โอเคไม่เป็นไรไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรมากมายนะคะ ก็เนี่ยแค่นี้แหละก็ซื้อเสร็จนะคะ จูนก็แบบมาซื้อพงเซอร์ไพรส์มินอะไรประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวจูนพามาดูน้องแล้วก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอธิบายต่ออ่ะตอนนี้นะคะอยู่ ที่กั้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะแบบว่าถ่ายฉี่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางนะคะ ตอนนี้อ่ะโอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจูนจะมารีวิวต่อแล้วกันนะคะ บูเบาๆ ก็คือว่าจูนถามเขาตอนแรกอะจูนจำได้ว่าจูนถามเขาไว้ว่าหมาเนี่ยได้ประมาณกี่วันแล้วเขาบอกว่า45วัน แต่จูนดูจากตัวแล้วมันไม่น่าจะถึง45ก็ไม่รู้นะคะเขาบอกมายังไงเราก็เชื่อแบบนั้นนะคะ หมามาอยู่กับจูนวันแรกนะ วันแรกก็ปกติคือแบบปกติเลยนะคะ ทุกคนพอวันต่อมานะคะ เริ่มมีอาการแบบว่ามีอาการแบบชักนิดนึงเฮ้ยเราต้องสนใจคนพากย์สิ <laughs> ก็คือว่าวันแรกไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนวันที่2นะคะ วันที่2เริ่มมีอาการแบบชักเกร็งเหมือนเกร็งอะไรประมาณนี้ก็แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะแล้วมันก็ร้องทั้งคืนเลยก็คือแบบคืนนั้นจูนไม่ได้นอนเลยทั้งคืนคือแบบมันร้องทั้งคืนแล้วมันก็แบบชักพอแป๊บนึงก็แบบเหมือนหยุดอ่ะเหมือนคนหยุดหายใจมันหมาหยุดหายใจแบบไปอ่ะก็คือเกร็งแล้วก็หยุดแบบตัวแข็งมากๆนะคะจูนก็แบบตกใจพอเช้ามาก็คือแบบว่า เฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่ามินก็แบบเฮ้ยมันคงไม่เป็นอะไรหรอกมันคงแบบเกร็งปกติพอเช้าวันต่อมานะคะทุกคนมันรู้สึกแบบเหมือนมันแบบ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีอะไรติดคอแล้วสักพักนึงก็แบบบวกออกมานะคะก็เป็นแบบเส้นๆนะเป็นแบบพยาธิอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าจูนอะตั้งแต่เลี้ยงหมามาหรืออะไรประมาณเนี้ยที่ซื้อมา3ตัวเอ้ยที่ซื้อมา2ตัวก่อนหน้านี้นะคะก็คือแบบว่าเขาจะถ่ายพยาธิให้ทุกตัวนะคะก่อนที่เขาจะเอามาขายมินเองก็เหมือนกันมินซื้อหมามาหลายตัวมากๆนะคะทุกคนคือแบบเยอะแล้วอ่ะก็คือทุกตัวเขาก็จะแบบถ่ายพยาธิให้ก่อนจูนก็เลยแบบว่าเฮ้ยหรือทำไมเขาไม่ถ่ายพยาธิมาให้ก่อนหรือเขายังไม่ได้ถ่ายอะไรก็งงไปหมดนะคะจูนก็เลยตัดสินใจพาไปหาหมอนะคะทุกคนก็พอไปถึงนะคะก็เอ็กซเรย์แบบเอ็กซเรย์ด้วยทำอะไรด้วยคือตอนนั้นมันแบบไม่ไหวแล้วมันร้องด้วยมันชักมันอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากๆนะคะตอนที่แบบไปหาหมอก็หมอก็แบบเอามาไปเอ็กซเรย์นะคะทุกคนจูนก็มีภาพเอ็กซเรย์มาให้ทุกคนดูแบบไปประกอบไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะทุกคนก็ในท้องนะคะก็มีพยาธิเยอะในท้องมีพยาธิเยอะแล้วก็มีแก๊สเยอะมีน้ำเยอะอะไรประมาณนี้หมอก็ได้ถามว่าให้อะไรกินเป็นอาหารจูนก็บอกว่าให้นมค่ะเขาถามนมอะไรบอกนมแพะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่หนูก่อนที่หนูไปรับมาเขาบอกว่าเขาให้นมวัวแดงหมอก็แบบเฮ้ยนมวัวแดงเหรอแล้วก็ถามว่าไปซื้อไปแบบไปรับน้องมาจากที่ไหนก็บอกว่ามาจากคลองถมหมอแบบทำหน้าแบบยิ้มยิ้มแบบแย่ๆอ่ะก็คือแบบไม่รู้นะว่าเพราะอะไรนะคะแล้วหมอก็บอกว่านมวัวแดงหวานอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อหมาเล็กแมวเล็กอะไรเงี้ยคือไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้จูนก็เลยแบบโอ๊ยอะไรเนาะอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่เคยเลี้ยงมาก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็นั่นแหละก็ได้ไปเอ็กซเรย์แล้วก็หมอก็แบบฉีดยาระงับชักแล้วก็ยาอะไรนะให้ยาลดกรดอะในท้องมาตอนนั้นก็เสียค่าเสียหายไปเป็นพันนะคะทุกคนวันนั้นบอกเลยนะคะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านกลับมาบ้านพักนึงแป๊บนึงอ่ะวันนึงได้มั้งแล้วก็กลับไปใหม่นะคะเพราะว่าอาการไม่ดีขึ้นนะคะก็พอกลับไปอีกปุ๊บเอ็กซเรย์ดูอีกรอบนึงก็พยาธิเยอะเหมือนเดิมวันนั้นหมอก็ให้ยาถ่ายพยาธิมาแต่ว่าน้ำอ่ะมันไม่สามารถเขาเรียกว่าไงมันไม่สามารถขับออกมาได้เพราะว่าตัวมันเล็กเกินไปก็เลยไม่ได้ให้ยาที่แบบว่ามันสลายน้ำออกมา ตอนที่หมอให้ยาถ่ายพยาธิมากินนะคะทุกคนจูนบอกเลยนะว่าแบบเป็นภูเขาอ่ะเป็นร้อยตัวแบบออกมาแบบเป็นร้อยตัวแล้วคือมินวิ่งอ้อมบ้านนะคะทุกคนก็คือแบบกลัวนะคะก็แบบว่าเยอะมากๆคือแบบเยอะจริงๆอ่ะมันไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะก็แบบรู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาถ่ายมาให้ก่อนเราก่อนที่เราจะรับมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงดีเนาะแต่ถ้าเขาไม่ได้ถ่ายมาให้ก่อนเขาก็ควรจะบอกเราก่อนอะไรประมาณเนี้ย
หมอบอกว่าติดพยาธิมาตั้งแต่ในท้องแม่
นั่นแหละมันก็แบบเสี่ยงต่อ น้องด้วยนะคะว่าแบบมันจะเป็นอันตรายอะไรประมาณเนี้ย แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่น่าตกใจอย่างหนึ่งคือหมอบอกว่ากลัวจะเป็นเกี่ยวกับระบบประสาท กลัวแบบว่าไอ้ตัวเนี้ยอ่ะเธอมาดูเธอมาดูมัน เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแขนขาสั่นแขนขาสั่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้คือยังไม่หายนะทุกคน <laughs> เป็นตากล้องให้เริ่มทำดีๆหน่อย นั่นแหละแบบเหมือนเกี่ยวกับระบบประสาทหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าพิการได้หรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบว่าเอ้ย มันแบบทำไมวะจูนซื้อหมามาไม่ปรึกษามินแล้วเนี่ยเห็นปะผลลัพธ์ที่ได้มาเป็นแบบเนี้ยคือแบบไม่ปรึกษามาแต่ว่าเลี้ยงมันมานะคะทุกคนก็รักมันนะรักมันมากๆถ้าจูนไม่รักมันไม่พาไปหาหมอหรอกเพราะว่าครั้งที่2ที่ไปอ่ะคือก็เสียมาอีกเป็นพันนะคะทุกคนเหมือนตัวนี้นะคะมูลค่าเกือบ 5,000 แล้วนะคะหมาตัวนี้ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะก็ยังไม่หายนะหมอก็นัดอีกเรื่อยๆนะคะนี่แหละก็ประมาณนี้นะมันก็มีอาการชักมีอาการแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเกร็งหรือแบบเหมือนมันหยุดหายใจอ่ะไม่รู้ว่ามันคงไม่ได้หยุดหรอกแต่ว่ามันแบบนิ่งไปเลยอะไรประมาณเนี้ยก็กลัวนะคะก็กลัวนี่แหละก็ชื่อชิมอนนะคะตอนนี้ก็อายุก็น่าจะแบบ เกือบ2 เดือนนะคะแต่น่าตัวน่าไม่ถึงอ่ะเพราะว่าตอนที่ซื้อมาเขาบอกว่ามันแค่40มัน45 วันแต่ตัวมันแบบ กระจิตหนึ่งอ่ะเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะก็ไปดูมันแบบน้อยมากๆก็รักแหละดูสิไอ้บูก็ยังรักมันเลยเนี่ย ใช่ไหม มาดู เนี่ยกระจุดหนึ่งอันนี้คือใหญ่ขึ้นมาแล้วนะอันนี้คือเรียกว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้เห็นไหมขาแขนมันยังแบบสั่นอยู่นะคะทุกคน คลิปก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวหมาตัวใหม่ที่ซื้อมานะคะก็ ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมหรือว่าอะไรที่ทำร่วมกันมานะคะก็เลย
ฝากถึงใครที่กำลังหาหมาเลี้ยง
ฝากถึงใครที่กำลังอะไรคุณมิ้น <laughs> ฝากถึงใครที่กำลังหาหมาเลี้ยงด้วยนะคะว่าให้ดูดีๆก่อนปรึกษาคนข้างตัวปรึกษาแฟนปรึกษาเพื่อนหรือคนอะไรที่แบบเขาพอรู้เรื่องหมานะคะทุกคนก็คือรวมๆนะคะสรุปที่จูนได้มานะคะก็คือเขาให้นมงัวแดงซึ่งหมอบอกว่าไม่โอเคแล้วก็เขาไม่ได้ถ่ายพยาธิก่อนที่จะ เอามาขายหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่รู้ตรงนั้นเพราะเขาไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะคะก็ต้องแบบเช็คดีๆแล้วก็ดูดีๆว่า ที่เรารับมาเลี้ยงเนี่ยมันสมบูรณ์แบบไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าคนที่แบบอยากได้จริงๆแล้วแบบว่ามีเงินแค่ซื้อหมาหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องดูดีๆนะเพราะว่าค่ารักษามันค่อนข้างสูงนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็รีวิวนะคะน้องหมาแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ตามนี้นะคือตามนี้นะของใครเป็นยังไงเราไม่รู้นะคะแต่ของเราเป็นแบบนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มินกับจูนด้วยนะจ๊ะ